สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองมีความเป็นอย่างนี้ค่ะคุณเห็นไหมเหลืออยู่กิ่งเดียวและไอ้นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะจะรอดไหมเนี่ยเนี่ย Sayrung เอามาเพื่อที่จะเอาความเฉาตรงนี้แหละค่ะ ที่จะมาทำวิจัยกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ Sayrung มีอยู่นะคะอ่าจะซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยก็จะเป็นสูตรเดียวกันกับคุณจำปาอินโดเมื่อสักครู่นี้ซึ่งใส่เวลาลงนี่ Sayrung ก็จะลงคลิปต่อกันนะคะสามารถดูข้อมูลต่อเนื่องได้เลย Sayrung จะไม่พูดถึงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเพราะได้พูดไปในคุณจำปาอินโดแล้วนะแต่เราจะให้ดูว่าคุณจำปีแดงที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ค่ะคือคุณจำปีแดงผู้เหี่ยวเฉาและแห้งนะคะ ต้นหลักของเขาเลยนะคะกิ่งหลักเลยที่ตอนมาเนี่ยเห็นไหมคะเห็นกิ่งหลักที่ตอนมาไหม Sayrung จะให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยค่ะพอทุกคนเห็นชัดๆแล้ว Sayrung จะมีพัฒนาการให้ดูทุกสัปดาห์ว่าหลังจากที่เราบำรุงไปแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะดูนะคะแล้วกิ่งที่ดูดีตรงนี้ก็กลายเป็นว่าใบลวกเห็นไหมคะเห็นใบลวกใช่ไหมอ่าเนี่ยค่ะเห็นใบลวกแล้วก็เห็นมีตรงนี้เห็นไหม ยอดที่โผล่มาตรงเนี้ยนะคะยอดตรงนี้แห้งเฉาไปมันเหมือนจะแตกยอดแต่มันไม่แตกนะคะเห็นไหมแล้วก็มีใบลวกนะคะเห็นไหมมีใบลวกนะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะ เอามาคือ Sayrung ได้มาจาก หัวหน้างาน Sayrung นะคะคือช่วยกันเลี้ยงนี่แหละแต่ปรากฏว่าไม่รู้พี่เขาเลี้ยงยังไงอ่ะมันเป็นแบบนี้เนาะ Sayrung ก็จะเอาเขามาทำวิจัยกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตามสูตรที่ได้พูดไว้แล้วในคุณจำปาอินโดนะคะ เราก็จะมาดูนะคะโดยโดยสิ่งที่เรามองเห็นดินก็มีความชื้นดีแล้วก็ มีความดำดีนะคะ ทีนี้เราให้ดูก่อนว่า Sayrung จะสามารถทำให้กิ่งตัวนี้ค่ะกิ่งเนี้ยเนี่ย ทำให้กิ่งเนี้ย มียอดโผล่ขึ้นมาได้หรือเปล่านะคะ อ่าเรามาดูกันนะคะนี่ค่ะดูไว้เลยแล้วเดี๋ยว Sayrung จะอัปเดตพัฒนาการของเขาหลังจากที่เราบำรุงด้วยคุณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงผสม อี เอ็ม เนี่ย ทุกสัปดาห์เราจะอัปเดตให้ทุกๆสัปดาห์แล้วในการบำรุงเนี่ยเราบำรุงเขาทุกวันนะคะเพราะว่าเราต้องรีบฟื้นฟูเขาก่อนที่กิ่งเขาเนี่ยจะแห้งแล้วใช้ไม่ได้นะคะคุณจำปาอินโดก็เช่นกันต้องบำรุงแบบเข้มข้นทุกวันนะคะใช้แบบเข้มข้นเลยการเข้มข้นของ Sayrung ก็คือใช้หนึ่งแก้วหนึ่งแก้วน้ำถ้วยค่ะหนึ่งแก้วน้ำถ้วยผสมกับน้ำยี่สิบลิตรในการรดเขาทุกวันนะคะแล้วก็อาจจะใช้หนึ่งแก้วน้ำถ้วยในการรดเขาในครั้งแรกเลยไม่ผสมอะไรเลยหนึ่งแก้วน้ำถ้วยรดไปเลยโดยไม่ผสมอะไรเลยนะคะเพื่อเร่งไม่ให้กิ่งเขาที่เป็นอย่างเงี้ยเหี่ยวเฉาไปแล้วจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้นะคะเราจะฟื้นฟูเขาดูซิว่ามันจะได้ผลไหมนะคะเบื้องต้นจะใช้สูตรตามที่บอกก็คือจะใช้หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วของ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเราจะใช้หนึ่งแก้วผสมกับน้ำยี่สิบลิตรเนี่ยลดเขาไปก่อน แล้วพอน้ำมันสะเด็ดแล้วนะคะมันเพราะว่าน้ำมันต้องไหลลงไปกระถางถูกไหมคะแล้วก็ไหลทิ้งถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่มันไหลทิ้งสะเด็ดไปแล้วเราก็จะใช้หนึ่งแก้วเข้มข้นเนี่ยใส่ลงไปเพราะว่าไอ้หนึ่งแก้วเข้มข้นเนี่ยมันน่าจะอยู่ในนะในดินมันน่าจะไม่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 ไปถึงก้นกระถางเนาะน่าจะอยู่ประมาณพวงรากเนาะน่าน่าจะได้ผลตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันสัปดาห์หน้านะคะว่าเป็นยังไงบ้างวันอาทิตย์นะคะเสรุงจะอัปเดตให้ดูว่า เขารอดไหมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยสีแดงเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูชีวิตให้เขาได้หรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปว่าณณสภาพที่เขาเป็นปัจจุบันเนี่ยดินของเขาเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างไหมมีความชื้นเพียงพอหรือเปล่ามีความชื้นเป็นยังไงมีความเป็นกรดเป็นด่างไหมแล้วก็มีสารอาหารเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิป Sayrung มีเครื่องมือในการวัดเราจะให้ดูทั้งคุณจำปาอินโดและคุณจำปีแดงว่ามันเป็นยังไง หลังจากที่เราดูแลไปแล้วเป็นยังไงเราก็จะให้ดูเป็นระยะระยะเป็นพัฒนาการเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในการวัดว่าค่าแต่ละค่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ